เปิดเรื่องราวในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงกราบที่หีบทองท่านผู้ใดแสดงถึงความเคารพอย่างที่สุด ย้อนไปชมภาพหายากซึ่งบันทึกในเหตุการณ์ครั้งสำคัญ เมื่อพระอาจารย์ฟั่นอาจาโร ท่านละสังขารลงในวันที่ 4 มกราคม 2520 สิริอายุ 77 ปี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จไปทรงสรงน้ำศพ หลังจากท่านละสังขาร ในหลวงก็ทรงถวายหีบทองแด่ท่านผู้เป็นพระอาจารย์สอนกรรมฐานแด่พระองค์ และนั่นก็เป็นที่มาของภาพการกราบหีบทองของหลวงปู่ฟั่น พระสุปฏิปันโนรูปหนึ่งในรัชกาลพระองค์ ส่วนบริเวณที่พระราชทานเพลิงศพของพระอาจารย์ฟั่น ได้มีการสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรสูง 27.9 เมตร ลักษณะเป็นเจดีย์ปลายแหลมฐานกลม ขึ้นรูปด้วยกลีบบัวหุ้มฐาน 3 ชั้น แต่ละกลีบบัวตกแต่งด้วยกระเบื้องเป็นรูปพระอาจารย์ต่างๆ ภายในเจดีย์มีรูปปั้นพระอาจารย์ฟั่น ถือไม้เท้าขนาดเท่าองค์จริง มีตู้กระจกบรรจุเครื่องอัฐบริขารของท่านด้วย ซึ่งก็เป็นไปตามที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 มีพระราชประสงค์ ให้เครื่องอัฐบริขารพระอาจารย์ฟั่นรวมอยู่ที่เดียวจะเป็นเรื่องอันดี เมื่อครั้งที่ท่านหลวงปู่ฟั่นออกธุดงค์เผยแพร่ธรรมะ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น ท่านได้สอนให้ประชาชนในแถบนั้น ละเลิกการนับถือผี ให้หันมานับถือคุณพระรัตนตรัยแทน ปรากฏว่ามีชาวบ้านหันมานับถือและเข้ามาศึกษาธรรมกับท่านเป็นอันมาก แต่ยังมีชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่คลายทิฏฐิ ชาวบ้านกลุ่มนี้ถูกผีเจ้าภูตามาเข้าสิงอาละวาดก่อกวนคนอยู่บ่อยๆ ทำให้ผู้คนล้มตายไปก็มี ซึ่งตรงกันข้ามกับชาวบ้านกลุ่มที่มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ท่านพระอาจารย์ฟั่นจึงสอนให้พากันน้อมระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์เอามาเป็นที่พึ่ง แล้วให้นึกบริกรรมภาวนาว่าพุทโธธัมโมสังโฆสามจบ แล้วระลึกพุทโธพุทโธพุทโธคำเดียวในทุกอิริยาบถ ท่านบอกว่าถ้าทำดังนี้แล้วผีจะมาทำอะไรเราไม่ได้ เพราะเราได้คุณพระมาเป็นที่พึ่งแล้ว พวกโยมทั้งหลาย จึงพากันทำตามที่ท่านสอน ปรากฏว่าพวกผีที่ก่อกวนเบียดเบียนไม่กล้าเข้ามากล้ำกลายทำอันตรายแก่พวกชาวบ้านที่ปฏิบัติตามที่ท่านสอนได้เลย ถ้าเราหัวใจยังอ่อน เราก็ต้องตั้งมั่นให้แข็งขึ้น ตั้งหลักตั้งฐานขึ้น สิ่งทั้งหลายทั้งหมดใจถึงก่อน ใจเป็นรากฐาน ใจเป็นประธาน มันไม่ได้เป็นเพราะอื่น เราปล่อยใจให้มันอ่อน มันก็อ่อน ต่อไปนี้อย่าให้มันอ่อนนะ ทำใจให้เข้มแข็ง สิ่งใดเป็นทุกข์ก็อย่าไปยึดมั่นสิ อย่าไปถือมันสิ ปล่อยวางเสียสิ ยึดทุกข์มันก็เป็นทุกข์ ยึดเอาสิ่งไม่ดี มันก็เป็นคนไม่ดีสิ อย่ายึดเอาวางให้สบาย ผู้รู้ว่าสบายมี นี่แหละผู้ปฏิบัติให้พึงรู้และพิจารณาสิ่งที่มีอยู่